โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับมาสู่ช่อง Kawtom Channel กันนะครับผมหน้าวันนี้แล้วก็เป็นวันปีใหม่นะครับ ขึ้นปีใหม่วันใหม่นะครับ แต่ก็อวยพรคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะครับ สุขสันต์วันปีใหม่ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำรูนพลังแฝงและก็เซตไอเทมนะครับของฮีโร่หนึ่งตัวนะครับที่คนแม่งเกลียดนะเกลียดนักเกลียดนะเหลือเกินไม่รู้จะไปไหนข้างอะไรก็เกลียดมันเหลือเกินแรดนั่นเองนะครับแรดเป็นตัวละครที่แบบไม่รู้จะอธิบายยังไงอะไม่รู้จะอธิบายยังไงอะคือผมก็ไม่ได้ว่าเชิงจะเกลียดมันนะเชิงจะบูลลี่มันนะครับถ้าใครเล่นได้ก็เล่นนะครับถ้าผมแนะนำตรงๆนะครับถ้าใครเล่นได้ก็เล่นแต่ถ้ามันมี choice อย่างอื่นให้เล่นคุณก็เล่นซะแต่ในเมื่อมันมีหลายๆช่องหรือว่าหลายๆคนดูเนี่ยเขาทักมาหาผมหรือว่าตอนผม stream เนี่ยเขาก็ว่าไอ้ผมบูลลี่เหลือเกินนะทำไมผมไม่ทำอะไรมันแบบเป็นแนวทางอะไรเลยอ่ะอันนั้นก็ได้อันเดี๋ยวเรามาแนะนำรูนพลังแฝงแล้วกันนะครับแล้วก็รวมถึงวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับว่าแรดมันเล่นยังไงเล่นกันประมาณไหนนะครับเอาให้คุณผู้ชมรู้ไปเลยจะได้ไม่ต้องบ่นกันอีกว่าตัวมันอ่อนยังไงตัวมันโกงยังไงตัวมันไม่ทำไมถึงไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับมาเดี๋ยวเราจะอธิบายกันสั้นๆง่ายๆครับขออนุญาตไปดูในส่วนของรูนและก็พลังแฝงแล้วก็เซตไอเทมการจัดเซตไอเทมต่างๆกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มในส่วนของวิธีการเล่นเนาะอยากให้คุณผู้ชมทราบนะครับว่าแรดเนี่ยตัวมันก็อ่อนพอสมควรนะครับแต่ตัวมันก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่สามารถ burst damage ได้ถ้าเราดักฆ่าดีๆมันจะเป็นตัว burst damage ที่โคตรบรมโคตรเก่งเลยครับนะพูดตรงๆกันว่าโคตรบรมโคตรเก่งเลยครับผมนะเซตไอเทมของแรดเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะออกเป็นกันประมาณนี้เนาะ Boomstick แรดจะเก่งยิ่งขึ้นนะครับหลังจากที่เขามี Boomstick แล้วนั่นคือเมื่อก่อนแต่ตอนนี้มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าคุณให้ดีนะครับคุณผู้ชมถ้าจะเล่นแรดให้รอ Boomstick มาก่อนนะครับก็คือไอเทมชิ้นนี้ถ้า Boomstick มาแล้วตัวมันจะเริ่มเก่งมากขึ้นนะครับใช้ว่าเริ่มเก่งนะแต่ไม่ได้เก่งไปเลยนะครับใช้ว่าเริ่มเก่งเริ่มมีแบบเขาเรียกว่าทะเลาะกับ mage ฝั่งตรงข้ามได้เริ่มทะเลาะกับตัวฝั่งตรงข้ามได้นะครับเนื่องจาก Boomstick เนี่ยมันได้พลังเวทและก็มันได้ความเร็วในการเคลื่อนที่ 5% แล้วก็เมื่อเราโจมตีนะครับมันจะ splash damage ไปโดนตัวข้างๆด้วยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับมงกุฎทำให้ skill ของเรามันแรงยิ่งขึ้นนะครับ Apocalypse เอามาทำ combo ในการต่อยธรรมดาให้มันแรงมากขึ้นนะครับเจาะเวทนะครับต่อยให้มันแรงๆจะได้เจาะเวทหลังลึกๆนะครับแข็งเอามา save ตัวเองนะครับตัวเองจะได้รอดจากสถานการณ์ที่เราล้วงแล้วเรามันไม่ตายครับเราจะได้มีโอกาสออกมาได้แล้วก็สามารถทำ combo damage ได้ต่อได้นะครับผมนะนี่คือเซตไอเทมแรดประมาณง่ายๆนะประมาณง่ายๆเลยนะครับเพราะนั้นเล่นกันประมาณนี้นะครับผมนะทำไมแรดผมจึงไม่แนะนำให้ออกตัดคิวนะครับเนื่องจากตัวมันเนี่ยต่อยเป็นหมัดเดียวต่อยเป็นหมัดเดียว target เดียวยกเว้น skill 1กับ skill ulti นะครับที่มันจะหลายเป้านะครับแต่มันก็ต้องเอาตัวเข้าไปแนบเพราะฉะนั้นนะครับผมจึงไม่แนะนำให้ออกตัดฮิวแต่ถ้าเพื่อนแบบไม่ไหวแล้วเพื่อนบอกว่าให้ออกโอเคออกก็ได้นะครับแต่ ถ้าใครเล่นแรดนะครับพยายามคุยกับ offlane นะครับคุยกับ offlane ว่าช่วยออกตัดฮิวให้หน่อยนะมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับตัวเราอ่ะมันไม่เหมาะที่จะตัดฮิวนะครับเนื่องจากตัดฮิวอ่ะ damage มันน้อยแต่ว่ามันก็มีพลังชีวิตนั่นแหละถามว่าแรดจำเป็นไหมมันก็จำเป็นนั่นแหละแต่ว่าโดยส่วนตัวแรดนะครับมันต้องการ damage เยอะๆเพื่อเข้าไปปิด damage ได้อย่างเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นตัดฮิวผมไม่แนะนำนะครับแต่ถ้าจำเป็นก็ออกเนาะในส่วนของพลังแฝงแรดนะครับก็พลังแฝงแรกไปเลยครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับต่อยไปเลยนะครับแต่ พลังแฝงนี้มันก็มีดีนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมอยากจะใช้ถ้าคุณผู้ ชมรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะเล่นในส่วนของเจาะให้มันแรงๆก็ออกเป็นในส่วนของไอธนูเนี่ย Holy Verdict นะครับแต่ถ้ารู้สึกว่าเราต้องออกของเวทล้วนแบบของเวทล้วนเลยไม่มีแท้งไม่มีการเวทไม่มีอะไรเลยนะครับให้ออกไปในสมุดนี้นะครับสมุดนี้จะเร่งพลังเวทของเราได้อย่างแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ Holy Verdict นะครับเอาไว้ในส่วนที่แบบตานั้นเรารู้สึกว่าเราต้องเน้นต้นเกมหนักๆหรือว่าเราต้องออกกึ่งแท้งกึ่งเวทอะไรแบบนี้เราก็สามารถออกเป็น Holy Verdict นะครับแต่ส่วนตัวนะครับแนะนำแบบนี้ดีกว่านะครับ burst damage แรงดีเนาะต่อไป rune นะครับ rune แรดนะครับหลังๆเนี่ยผมเริ่มอยากให้แรดเล่นเป็นในส่วนของเวทแวมไพร์มากขึ้นอะ Desolate 10แล้วกันนะครับง่ายดีครับ Desolate ใส่เป็น10เม็ดนะครับสปิริตอีก10เม็ดนะครับแล้วก็ rune Play อีก5เม็ดนะครับเอ้ยสปิริต5เม็ดแล้วก็ rune Play อีก5เม็ดนะครับปิดด้วย Strength อีก10เม็ดนะครับ rune Play ก็คือ rune ดูดเลือดเวทแวมไพร์นะครับเราก็จะมีเวทแวมไพร์อีก 8% เอาให้เราต่อยแล้วเราสามารถเด้งเลือด sustain เลือดขึ้นมาได้นะครับมันจะสามารถยืนเลนได้นะครับเนื่องจากตัวนี้มันเป็นตัวเคลียร์เลนยากนะครับเพราะฉะนั้นเอาอันนี้ไปนะครับเผื่อเราจะได้ยืนเลนเคลียร์เลนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเนาะในส่วนของ skill ก็ flicker นะครับไม่มีอะไรมากครับทีนี้ไปดูวิธีเล่นกันเลยดีกว่านะครับอาจจะพูดเร็วหน่อยนะครับขอไปนะครับคือพยายามพูดรวบรัดให้มันเร็วมากที่สุดและก็ให้มันแบบละเอียดมากที่สุดเนาะวิธีการเล็ง skill ง่ายๆครับคุณผู้ชมไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย ปรับไปเลยนะครับเอาให้โดนก่อนเอาให้โดน 1-2 ครั้งก่อนนะครับเอาให้โดนสักประมาณ1หรือว่า2ครั้งนะครับเพื่อเราจะได้ทำ combo ง่ายๆนะครับส่วนวิธีการ combo เลยง่ายๆดันไปแล้วก็เตะเข้ามาแล้วก็งัดขึ้นแค่นั้นเองนะครับ combo มันมีแบบมันง่าย combo นะครับแต่พยายามต่อยให้โดนสักประมาณ 1-2 ครั้งก่อนนะครับแล้วค่อยทำ combo หลักๆนะครับแล้วก็มันจะมีวิธีการ cancel animation นะครับ เนี่ย วิธีการ cancel animation ก็คือใช้ท่าปึ๊บป้าบอะไรแบบนี้ต่อยก่อนครับกดตีธรรมดากดตีธรรมดาแล้วก็กดตีธรรมดาก่อนครับตีธรรมดาแล้วก็เล็ง ตีธรรมดาแล้วก็เล็งนะครับมันเป็นการ cancel animation นะครับหลักการก็คือต่อยให้โดนง่ายๆคุณผู้ชมต่อยให้โดน ต่อยให้โดนไว้ก่อนต่อยให้โดนต่อยให้โดนเยอะๆนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ